อัตราคันแน่นนะครับน็อตสองตัวนี้นะครับร้อยแปดนิวตันเมตรนะครับไม่ใช่ร้อยสิบแปดนะครับร้อยแปดนะครับ <coughs> ร้อยแปดนิวตันเมตรนะครับสองตัวนะครับอ่าตัวนี้นะครับสี่สิบสี่นิวตันเมตรนะครับอ่าตัวนี้ไม่ได้ถอดนะครับก็เลยไม่ได้ป้อนให้นะไม่ได้ยุ่งนะครับก็สองตัวนี้นะร้อยแปดนิวตันเมตรนะครับ ร้อยแปดนิวตันเมตรนะครับ ใกล้ๆอย่างนี้เนี่ย เอาเข้าหาใกล้ๆตัวนี้จะได้แรงเยอะ เออ
นี่เจ็บแล้วนะมันเจ็บนี่มันลึก
เพราะต้องใช้แรงเยอะนะค่อนข้างจะเยอะนะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับเหมือนกันนะครับร้อยแปดนิวตันนะครับ ครับ โอเค ก็จะใช้ท้องแรงนะครับล็อกไว้นะครับ ยิงได้ยิงออกอ่าได้ ทีนี้ก็จะมาประกบคลัตช์นะครับแผ่นคลัตช์นะครับแต่ละชิ้นนะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับมีตัวโกงๆนะครับแล้วก็ตัวเรียบนะครับเอาฝั่งเรียบๆนะครับลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ฝั่งนี้เข้าไปนะครับตัวนี้ก็ง่ายขึ้นอย่างนี้นะครับเอาฝั่งโกงๆขึ้นนะครับ อ่ารีเปียวตัวนี้นะครับอ่าแผ่นคลัตช์นะครับตรงแผ่นกดแล้วก็เดินคลัตช์ตัวกลางจะเป็นแผ่นสไลด์ขึ้นนะครับจะไม่เหมือน rebel สามร้อย ก่อนหน้านี้นะ อ่ามันจะสไลด์ขึ้นนะครับจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ <coughs> จะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับอ่าจะสไลด์ขึ้นนะครับจะสไลด์ขึ้นขึ้นลงลงฮะโดยปกติถ้าเป็นตัวเก่านั้นจะยกขึ้นยกลงนะครับ หลักการทำงานนะครับคลัตช์เราจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าจะมีแผ่นพิเศษนะครับประมาณอยู่สามตัวนะครับอันนี้อันนี้ผมแยกไว้ให้หมดแล้วนะครับแล้วก็แผ่นเหล็กนะครับตัวใหญ่นะสามนะครับแล้วก็แผ่นเหล็กนะครับตัวเล็กนะครับอย่างนี้นะครับแล้วก็ผ้าคลัตช์นะครับ ตัวนานนะครับอันนี้ก็จะเป็นแผ่นพิเศษนะครับอ่านี่ก็จะเป็นแผ่นพิเศษเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะอยู่ล่างกับบนสุดนะครับอันนี้จะอยู่ระหว่างกลางนะครับเดี๋ยวจะมาเล็งให้ดูนะครับ อ่าถ้าผมใส่สปริงเข้าไปแล้วนะครับ ก็ใส่แผ่นตัวนี้นะครับแผ่นพิเศษนะครับลงไปกันนะครับ ปั๊บนะครับ ทีนี้ก็ใส่น้ำมันนะครับ ก็ใส่แผ่นเหล็กนะครับจะมีฝั่งเรียบกับฝั่งนูนครับเอาฝั่งไหนขึ้นขึ้นก็ได้นะครับแต่ให้หน้ามันขึ้นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ก็ใส่แผ่นตัวใหญ่นะครับ อันนี้ผ้าคลัตช์ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนนะครับใช้ของเดิมนะครับ ทีนี้ก็น้ำมันนะครับ ทีนี้ก็ใส่แผ่นเหล็กนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็รู้ให้ดีนะครับฝั่งเรียบกับฝั่งนูนนนนะ ทีนี้ก็ใส่แผ่นใหญ่เข้าไปนะครับอ่าปั๊บนะครับ อ่าแล้วก็แผ่นเหล็กนะครับ ใส่น้ำมันทุกครั้งนะครับ กว่าน้ำมันจะเข้ามาถึงนะครับต้องใช้เวลาเยอะนะครับ อันนี้ใส่แผ่นพิเศษเข้าไปกันครับปั๊บนะครับตัวนี้รหัสจะไม่เหมือนตัวอื่นนะครับ แล้วก็แผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กตัวเล็กนะครับจะไม่นานนะครับ อ่าตัวท้ายนะครับอันนี้ตัวล่างสุดนะครับแล้วก็ตัวบนนะครับจะเป็นรหัสตัวเดียวกันนะครับ อ่าเอาให้อยู่ช่องนี้นะครับไม่ต้องเอาให้หน้าเหมือนตัวอื่นนะครับ
ไอ้เหี้ย
ก็หน้ามันนะครับเอาตัวสุดท้ายนะครับอ่าให้มาอยู่ช่องนี้นะครับแต่ตัวอื่นนะครับให้หน้ามันเรียงเท่ากันหมดนะครับ